นาย UNEED ภูมิใจเสนอ Land of the Dead ดินแดนแห่งความตาย หมดยุคแล้วกับการที่ซอมบี้มักถูกมนุษย์ตามฆ่าปิดจ็อบ จะเป็นอย่างไรถ้าหากพวกซอมบี้นั้น ทั้งฉลาด มีความคิด และเริ่มมีพัฒนาการจนน่ากลัว เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่โลกที่เต็มไปด้วยเชื้อไวรัสประหลาด ซึ่งเจ้าไวรัสตัวนี้มันก็ทำให้คนตายฟื้นตื่นขึ้นมา และก็กลายร่างเป็นซอมบี้ แถมพวกมันนั้นก็ยังกัดกินผู้ที่รอดชีวิต จึงทำให้ผู้ที่รอดชีวิตที่เหลือ ต่างก็พยายามสร้างกำแพงรอบเมืองขึ้นมาอย่างแน่นหนา เพื่อพยายามป้องกันตัวเอง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่ถึงแม้ว่าที่ด้านนอก มันจะวุ่นวาย และเต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ แต่ที่ด้านหลังกำแพงนั้น พวกมนุษย์ที่รอดชีวิตก็ยังคงมีการแบ่งชนชั้น ระหว่างพวกคนรวยกับคนจน ซึ่งเหล่าบรรดาคนมีเงินนั้น พวกเขาก็จะอยู่อาศัยอยู่ในตึกสูงที่ชื่อว่าตึกเฟเดลอสซึ่งพวกมหาเศรษฐีต่างก็ยอมจ่ายเงินก้อนโต เพื่อได้พาครอบครัวย้ายมาอยู่ที่ด้านในตึกสูงนี้ ซึ่งที่ด้านในนั้นมันก็เต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย และเต็มไปด้วยการเฉลิมฉลอง งานปาร์ตี้ไม่เว้นแต่ละวัน ภายในการควบคุมของนักธุรกิจที่มีชื่อว่าพอคับแมน นักธุรกิจหน้าเลือดที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อเงิน ส่วนพวกคนจนและคนธรรมดาทั่วไปนั้น พวกเขาก็ต้องย้ายมาอยู่ในเขตพื้นที่สลัม ซึ่งในแต่ละจุดของกำแพงเมืองนั้น มันก็จะมีพวกเจ้าหน้าที่ที่สลับกันมาเฝ้าเวรยามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อคอยทำการสอดส่อง และป้องกันการบุกรุกของพวกซอมบี้ที่อยู่ด้านนอก และมันก็มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าไลลี่ ที่คอยทำงานให้กับทางด้านคับแมน โดยเขาก็มีหน้าที่ในการออกตามหาสิ่งของต่างๆ ที่ทางด้านคับแมนสั่ง ซึ่งนั่นมันก็รวมถึงการเก็บกวาดผู้คนที่คับแมนนั้นต้องการปิดจ็อบด้วยเช่นกัน และกลางดึกก็คือวันนี้เอง ทางด้านไลลี่กับกลุ่มของเขาก็ออกมาทำงานตามคำสั่งของคับแมนที่ด้านนอก และเขาก็ได้เจอซอมบี้ตัวหนึ่งที่มันนั้นก็ผิดแปลกแตกต่างกับซอมบี้ตัวอื่นทั่วไป ซึ่งไอ้ซอมบี้ตัวนี้มันก็พยายามเลียนแบบพฤติกรรมของมนุษย์ ก่อนที่มันจะทำการส่งสัญญาณให้พวกซอมบี้ที่อยู่บริเวณแถวนั้น เดินออกไปโจมตีกลุ่มของไลลี่ จึงทำให้พวกไลลี่ก็ต้องตัดสินใจ ที่ถอนกำลังกลับไปที่จุดรวมพล ซึ่งเจ้าซอมบี้ที่ผิดแปลกไปจากซอมบี้ตัวอื่นนั้นมันก็มีฉายาว่า Big Daddy และหลังที่ไลลี่กลับมาเขาก็ได้เจอกับทางด้านโซโลลูกน้องของเขาที่ดูไม่ค่อยจะชอบขี้หน้ากันสักเท่าไหร่ซึ่งทางด้านไลลี่ก็พยายามพูดเตือนให้โซโลนั้นคอยระวังพวกซอมบี้ที่ด้านนอกกำแพงเอาไว้เพราะมันก็ดูเหมือนกับว่าตอนนี้พวกมันก็จะเริ่มมีความคิดและแตกต่างกับพวกซอมบี้ที่พวกเราเคยเห็นก่อนหน้านี้แถมพวกมันนั้นก็ยังสามารถสื่อสารหากันได้ แต่มันก็ดูเหมือนกับว่าโซโลเขาก็ไม่ยอมฟังในสิ่งที่ทางด้านไลลี่พยายามพูดเตือนเขาได้อย่างใดและหลังที่พวกเขาแยกย้ายกันออกไปทำงานตามคำสั่งซึ่งงานของพวกเขาก็ทำการควบคุมรถหุ้มเกราะที่คอยทำหน้าที่คุ้มกันและคอยยิงพลุไฟเพื่อพยายามเบี่ยงเบนความสนใจจากพวกซอมบี้ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะขับรถออกไปที่ด้านนอกเพื่อออกไปหาเสบียงอาหารหรือแม้แต่กระทั่งข้าวของทุกอย่างตามที่ได้รับคำสั่งจากคัพแมน ซึ่งหลังที่ทางด้านไลลี่ออกมาที่ด้านนอกกับทางด้านชาลี และหลังที่พวกเขาทำการยิงพลุไฟขึ้นท้องฟ้า เขาก็ได้เจอแกนนำซอมบี้ตัวเดิมที่ชื่อบิ๊กแดดดี้ซึ่งมันก็เดินเข้ามาพร้อมกับพยายามส่งสัญญาณเตือนพวกซอมบี้ตัวอื่นๆแต่ทว่าในขณะเดียวกันนั่นเองทางกลุ่มของโซโลก็ขับรถหุ้มเกราะเข้ามาพร้อมกับทำการกราดยิงซอมบี้ทุกตัวที่อยู่บริเวณแถวนี้ด้วยความสนุกสนานซึ่งพอทางด้านบิ๊กแดดดี้เห็นว่าเพื่อนของมันนั้นก็ถูกยิงปิดจ็อบตายไปเป็นจำนวนมากมันก็เลยกรีดร้องด้วยความเสียใจและภาพก็ตัดกลับมาที่ฝั่งพวกไลลี่หลังจากที่พวกเขาก็กำลังเข้ามาที่ด้านในซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อมาหาเสบียงแต่ทว่าพอเครื่องยิงพลุไฟมันก็เกิดขัดข้องจึงทำให้ตอนนี้พวกซอมบี้ที่อยู่ด้านนอกมันก็เลยได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวของกลุ่มไลลี่จึงทำให้เขาก็รีบสั่งให้ลูกน้องทุกคนนั้นรีบถอนกำลังพร้อมกับสั่งให้พิตตี้บอยสาวสวยที่คอยควบคุมการยิงพลุไฟทำการสั่งให้เธอนั้นใช้อาวุธปืนกลหนักที่อยู่บนรถให้ทำการกราดยิงพวกซอมบี้ที่ด้านนอกเพื่อเปิดทางให้พวกเขาหนี ซึ่งตอนนี้ทางด้านไลลี่เขาก็เลยรีบวอวิทยุหาทางด้านโซโล ไว้เขานั้นก็หยุดทำภารกิจและรีบกลับฐานทันทีแต่ทว่าทางด้านโซโลเขากลับไม่ยอมทำตามในสิ่งที่ไลลี่พูดบอกแต่อย่างใดพร้อมพูดบอกกับไลลี่ว่าเขานั้นก็กำลังทำตามคำสั่งในการหาของสำคัญบางอย่างที่มันก็สำคัญมากๆตอนที่เขาตัดสินใจตัดสายของไลลี่ทิ้ง และหลังที่กลุ่มของโซโลเดินเข้าไปภายในร้านขายเหล้า ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าสิ่งของสำคัญที่โซโลพูดถึงนั้นมันก็จะเป็นขวดเหล้าหายากภายในร้านแห่งนี้แต่ทันทีที่เขาหยิบมันออกมาทันใดนั้นเจ้าซอมบี้มันก็พุ่งเข้ามาจู่โจมเขาแต่ถึงแม้ว่าตัวของเขานั้นจะสามารถจัดการซอมบี้ตัวนี้ได้ ซึ่งในขณะที่พวกเขาก็กำลังจะกลับออกมา จู่ๆลูกน้องโซโลคนหนึ่งเขากลับถูกซอมบี้กัดเข้าที่แขน และในขณะเดียวกันนั้นเองทางด้านไลลี่เขาก็ขับรถผ่านมาและเห็นซอมบี้ตัวที่กำลังโจมตีกลุ่มของโซโลอยู่จึงทำให้เขานั้นก็ตัดสินใจทำการยิงจัดการมัน และพอลูกน้องโซโลคนนี้เขาก็รู้ดีว่าหลังจากที่เขาโดนกัดอีกไม่นานเขาก็จะกลายร่างเป็นซอมบี้เขาตัดสินใจที่เหนี่ยวไกปืนยิงปิดจ็อบตัวเองเพื่อจบเรื่องนี้ซะและหลังที่ไลลี่สั่งให้ลูกน้องของเขาถอยทัพกลับฐานแต่ทว่าระหว่างที่ทุกคนนั้นกำลังขับรถและมอเตอร์ไซค์ของตัวเองเพื่อกลับฐานอยู่นั้น จู่ๆทางฝั่งของแกนนำซอมบี้อย่างบิ๊กแดดดี้ที่ทั้งฉลาดและก็มีความคิดมันกลับเดินออกมาพร้อมกับขโมยปืนจากลูกน้องไลลี่ออกมาได้หนึ่งกระบอกก่อนที่จะสั่งให้พวกซอมบี้ทุกตัวนั้นเตรียมตัวทำศึกกับพวกมนุษย์ที่อยู่ด้านในกำแพงโดยมันนั้นก็ยังสั่งให้พวกซอมบี้เดินไปตามทางที่รถของพวกไลลี่นั้นขับไปและทันทีที่ไลลี่เข้ามาในเขตพื้นที่หลังกำแพงเขาก็เลยตรงมาหาโซโลที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกน้องของเขาต้องมาตายจากไปแต่ทางด้านโซโลนั้นเขาก็ไม่ได้สนใจหรือใส่ใจอะไรในสิ่งที่ไลลี่พูดก่อนที่หยิบขวดเหล้านั้นเดินขึ้นบันไดเลื่อนเพื่อจะเอาไปให้กับทางด้านคัพแมนบอสใหญ่ของที่นี่แต่ทันทีที่เขาเดินไปถึงที่ชั้นบนของตึกเขากลับได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากห้องฝั่งตรงข้ามและพอเขาเปิดประตูเข้ามาดูกลับพบกับชายแก่คนหนึ่งที่ทำการแขวนคอปิดจ็อบตัวเองและหลังจากที่ชายแก่คนนี้ตายและกลายร่างเป็นซอมบี้แล้วเขาก็ยังโผล่เข้าไปกัดเมียของเขาพอเห็นแบบนี้จึงทำให้โซโลตัดสินใจใช้เหล็กที่เขาหยิบมาฟาดใส่ไปที่หัวซอมบี้ตัวนี้จนมันก็ตายไปในที่สุดและหลังจากนั้นโซโลเขาก็เอาเหล้าหายากมามอบไปกับคัพแมนซึ่งเป้าหมายของโซโลที่ต้องการเอาใจนายนั้นนั่นก็เพราะว่าตัวของเขาก็อยากจะย้ายเข้ามาอยู่ภายในตึกแห่งนี้เพื่อความสะดวกสบายแต่ทว่าทางด้านคัพแมนเขากลับมองโซโลเป็นแค่ลูกจ้างเป็นลูกกระจอกที่คอยทำตามคำสั่งของเขาก็เท่านั้นและมันก็คงไม่มีทางที่เขาจะให้โซโลย้ายเข้ามาอาศัยในตึกที่หรูหราหมาเห่าของเขาเป็นแน่เขาก็เลยพูดโกหกกับทางด้านโซโลไปว่าตอนนี้คิวที่พักภายในตึกนี้มันก็เต็มหมดแล้วซึ่งพอได้ยินแบบนั้นจึงทำให้ทางด้านโซโลเขาก็เลยรู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่คัพแมนพูดก่อนที่เขาจะพูดจาทวงบุญคุณคัพแมนยกใหญ่ จึงทำให้คัพแมนก็เลยเรียกให้รปภของตึกนี้มาลากตัวโซโลให้ออกไปจากตึกของเขาซะแต่ทว่าระหว่างทางทางด้านโซโลเขากลับจัดการรปภคนนี้จนสลบเหมือบก่อนที่ทำการจิกปืนของเขาติดมือไป และภาพตัดกลับมาที่ไลลี่ หลังที่เขาตัดสินใจเข้ามาที่พื้นที่เขตสลัมเขาก็ได้เจอกับเมลิแกนผู้นำกลุ่มคนที่ด้านนอกก่อนที่เขาจะเอายาให้กับเมลิแกนเพื่อให้เขานั้นเอาไปใช้รักษาลูกชายที่กำลังป่วยหนักอยู่ และหลังที่ไลลี่เดินเข้ามาในอู่พร้อมกับพูดถามหารถของเขาที่จอดอยู่และพอเขาพบว่ารถของเขาเหมือนก็หายไปเขาจึงรีบเดินทางไปที่บาร์แห่งหนึ่งซึ่งสถานบันเทิงแห่งนี้มันก็มีกิจกรรมแบบครบวงจรแถมมันก็ยังมีการเอาซอมบี้มาให้มนุษย์คลายเครียดทำการระบายอารมณ์กับพวกมันอีกด้วยและเท่านั้นยังไม่พอมันก็ยังมีคอกที่เอาซอมบี้สองตัวนั้นมาทำการบู๊ต่อสู้กันพร้อมกับจับมนุษย์ใช้เป็นเหยื่อล่อซึ่งทันทีที่ไลลี่เดินทางมาถึงที่บาร์แห่งนี้เขาก็รีบมาหาทางด้านชิวาว่าที่เป็นขาใหญ่ เพราะเขาก็รู้ดีว่าชิวาว่านั่นแหละที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้รถของเขานั้นต้องหายไปพอเห็นแบบนี้ชิวาว่าเขาก็เลยรีบพูดตอบกลับไลลี่ไปว่ายังไงเดี๋ยวเขาจะรีบหารถเอากลับมาคืนให้ไลลี่โดยเร็วที่สุดและหลังจากนั้นชิวาว่าเขาก็เดินมาพูดบอกกับโรสว่าเขาก็อยากกำจัดไลลี่ทิ้งและภาพก็ตัดมาที่ภายในกรงซอมบี้ซึ่งหลังที่หญิงสาวที่โดนจับมาเป็นเหยื่อล่อที่มีชื่อว่าสแลกตอนนี้เธอก็พยายามหนีตายจากพวกซอมบี้ที่อยู่ด้านในกรงและในขณะที่เธอก็กำลังถูกพวกมันเล่นงานทางด้านไลลี่เขาตัดสินใจที่ใช้ปืนทำการยิงปิดจ็อบซอมบี้ตัวนี้เพื่อทำการช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ จึงทำให้หลังจากนั้นบาร์แห่งนี้มันก็เลยเกิดความวุ่นวายและในช่วงชุลมุนนี้เองทางด้านชาลีเขาก็ตัดสินใจที่เหนี่ยวไกยิงปิดจ็อบชิวาวาจนเขานั้นก็ต้องตายเป็นที่สุดและหลังจากจบเรื่องนี้จึงทำให้พวกเขาทั้งสามคนก็เลยถูกจับเข้าคุกและในขณะเดียวกันนั้นเองทางฝั่งของบิ๊กแดดดี้และก็ซอมบี้ and the Gang ที่ตอนนี้พวกมันก็เดินทางมาถึงบริเวณลานด้านหน้ากำแพงเรียบร้อยแล้วและพอมาถึงทางด้านแกนนำซอมบี้ตัวนี้มันก็เลยรีบส่งสัญญาณให้ซอมบี้ที่มีขวานเป็นอาวุธให้ใช้มันฟันไปที่กำแพงเพื่อส่องดูที่ด้านในและพอพวกมันพบว่ามันก็ยังมีซอมบี้จำนวนมากที่ถูกจับมามัดทำเป็นเป้าซ้อมยิงปืนพอเห็นแบบนี้จึงทำให้ทางด้านบิ๊กแดดดี้แกนนำของพวกซอมบี้พวกนี้มันก็ถึงกับยัวจัดส่วนตอนนี้ทางฝั่งโซโลเขาก็ได้พยายามรวบรวมกองทัพทั้งหมดที่เขามีก่อนที่ยกพลมาที่จุดรวมพลที่มันก็เป็นที่จอดรถหุ้มเกราะซึ่งภายในคืนเดียวกันนี้เองหลังที่บิ๊กแดดดี้ได้พาพวกฝูงซอมบี้เข้ามาที่ด้านในพื้นที่หลังกำแพงได้แล้วหลังจากนั้นพวกมันเดินฝ่าลูกกระสุนปืนเข้ามาทางด้านบิ๊กแดดดี้ที่ใช้ปืนเป็นอาวุธมันก็เริ่มทำการยิงตอบโต้ก่อนที่พังแนวป้องกันสุดท้ายพร้อมกับทำการกัดกินพวกทหารที่คอยเฝ้าเวรยามจนตายเกลี้ยงไม่มีเหลือ และหลังที่พวกมันแห่ยกโขยงเข้ามาที่ด้านในเมืองได้แล้วภายในพริบตาทุกอย่างภายในเมืองแห่งนี้มันก็วุ่นวายและก็พังเละเทะ จึงทำให้ด้านโซโลอาศัยช่วงชุลมุนนี้ทำการขโมยรถหุ้มเกราะออกมาก่อนที่ทำการต่อสายตรงถึงทางด้านคัพแมนเพื่อเรียกร้องเงินสดจำนวนห้าล้านดอลลาร์ให้คัพแมนนั้นส่งคนนำให้เขาก่อนเที่ยงคืนภายในวันนี้ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็เขาจะสั่งให้รถหุ้มเกราะทำการยิง missile ใส่ตึกสูงของคัพแมนทิ้งซะ และหลังจากนั้นเขาก็ส่งลูกน้องให้ไปรอรับเงินกับคัพแมนที่ท่าเรือ และพากระตับที่คัพแมนหลังที่เขาถูกทางด้านโซโลขู่เขาก็เลยรีบปล่อยตัวทางด้านไลลี่ออกมาจากที่ด้านในคุกเพื่อให้เขานั้นช่วยตามเอารถหุ้มเกราะที่ถูกทางด้านโซโลขโมยไปคืนกลับมาซึ่งพอได้ยินแบบนี้ไลลี่เขาก็เลยตอบตกลงแต่เขาก็มีข้อแม้เดียวว่าเขาก็จะขอทำงานนี้เป็นงานสุดท้ายและถ้าหากทำสำเร็จเขาก็จะขอรถกับลูกกระสุนอีกจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะมุ่งหน้ากลับไปอยู่ที่แคนาดาตามที่เขานั้นอยากจะไปซึ่งในภารกิจนี้คัพแมนเขาก็ส่งลูกน้องมือดีของเขาให้ไปช่วยงานกับไลลี่เพิ่มอีกสามคน และหลังจากที่พวกเขาทั้งหมดออกเดินทางมาถึงที่ลานจอดรถพวกเขาก็ต้องตกใจที่ตอนนี้ทุกอย่างมันก็พังเละ และหลังที่พวกเขาได้ปะหน้าพวกซอมบี้ที่พวกมันนั้นบุกเข้ามา จึงทำให้ท้ายที่สุดแล้วลูกน้องมือดีของคัพแมนคนหนึ่งเขาก็ถูกซอมบี้กัด จึงทำให้สแลกเธอก็ไม่มีทางเลือกต้องตัดสินใจยิงปิดจ็อบเขาทิ้งก่อนที่เขาจะกลายร่างไปเหมือนกับพวกมัน และหลังที่กลุ่มของไลลี่ที่เหลือขับรถออกมาได้แล้วเขาก็ทำการเปลี่ยนแผนโดยพูดบอกกับทุกคนว่าเขาก็จะขโมยรถหุ้มเกราะจากโซโลนั้นกลับคืนมาและก็จะใช้รถหุ้มเกราะนั้นขับรถมุ่งหน้าไปที่แคนาดาซึ่งถ้าหากใครไม่เห็นด้วยก็สามารถลงไปจากรถคันนี้ได้เลย และมันก็ดูเหมือนกับว่าไม่ว่าสถานีไหนๆในเมืองในตอนนี้นั้นมันก็จะเต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ที่กำลังออกไล่ล่าฆ่าปิดจ็อบผู้ที่ยังรอดชีวิตพร้อมกับยกพลมาปิดล้อมที่บริเวณท่าน้ำเอาไว้ก่อนที่ทางด้านบิ๊กแดดดี้จะนำพาซอมบี้ที่เหลือลงมาดำน้ำเพื่อออกเดินทางข้ามฟากมาอีกฝั่งหนึ่ง และหลังที่กลุ่มของไลลี่ขับรถมาจนเจอกับรถหุ้มเกราะโซโลแล้วและพอโซโลรู้ว่าไลลี่ก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาไม่สามารถยิง missile ถล่มตึกของคัพแมนได้จึงทำให้โซโลนั้นเขาก็เลยหัวเสียมากก่อนที่ทางด้านไลลี่จะใช้จังหวะที่โซโลเผลอถีบเขาจนร่วงตกลงมาจากรถและที่แย่ยิ่งไปมากกว่านั้นหลังที่พวกซอมบี้เข้ามาในพื้นที่เขตของสลัมพวกมันก็เริ่มเรียนรู้การใช้อาวุธปืนก่อนที่ทำการไล่ฆ่าปิดจ็อบผู้คนในสลัมทีละคนทีละคน และหลังที่ไลลี่พยายามติดต่อทางด้านคัพแมนและพอเขารู้ว่าตอนนี้ที่ด้านในเมืองมันก็มีการระเบิดเกิดขึ้นและก็กำลังวุ่นวายเขาตัดสินใจที่กลับเข้าไปที่ด้านในเมืองนี้อีกครั้งและมันก็ดูเหมือนกับว่าที่ด้านในเมืองตอนนี้พวกซอมบี้มันก็สามารถยึดพื้นที่ได้เกือบทั้งหมดเอาไว้เรียบร้อยแล้วและเท่านั้นยังไม่พอพวกมันก็กำลังเตรียมตัวที่จะบุกยึดพื้นที่ของพวกคนรวยต่อส่วนตอนนี้หลังที่โซโลแยกตัวออกมาระหว่างทางเขาก็ถูกซอมบี้กัดและพอทางด้านคัพแมนรู้ว่าซอมบี้มันก็กำลังจะบุกเข้ามาที่ด้านล่างตึกเขาก็เลยคิดที่จะเอาเงินและรีบขับรถหนีออกไปจากตึกแห่งนี้ซะแต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วเขาก็ไม่รอดถูกทางด้านบิ๊กแดดดี้ใช้หัวจ่ายน้ำมันกระแทกจนหน้ากระจกรถแตกและเท่านั้นยังไม่พอหลังที่โซโลกลายร่างเป็นซอมบี้แล้วเขาก็เข้ามาจัดการแก้แค้นกับคัพแมนที่ไม่ยอมให้เขานั้นย้ายไปอยู่ในย่านของพวกคนรวย ซึ่งในขณะที่พวกเขากำลังต่อสู้กันอยู่นั้นในที่สุด รถของคัพแมนมันก็เกิดระเบิดขึ้นจนพวกเขาทั้งคู่นั้นก็ต้องตายจากไป และหลังที่ไลลี่สามารถกลับเข้ามาที่ด้านในเมืองได้สำเร็จแล้วเขาก็ใช้รถหุ้มเกราะใช้มันยิงพลุไฟเพื่อหวังเบี่ยงเบนความสนใจจากพวกมันแต่ทว่าตอนนี้พวกซอมบี้ที่เหลือมันก็ไม่ได้โง่อย่างที่เขาคิดอีกต่อไปนอกจากพวกมันจะไม่ได้สนใจพวกพลุไฟพวกมันก็ยังแห่ยกโขยงเข้ามาทำการกัดกินผู้ที่รอดชีวิต ซึ่งพอเห็นแบบนี้ไลลี่จึงรีบสั่งให้ยิง missile ถล่มที่นี่ทิ้งซะแต่ทว่ามันก็ยังมีผู้ที่รอดชีวิตบางส่วนที่รอดพ้นจากความตายในค่ำคืนนี้ จึงทำให้ทางด้านมิลลิแกนผู้นำของพวกกลุ่มสลัมที่เขารอดชีวิตเขาก็เลยพูดชวนให้ไลลี่ให้อยู่สร้างเมืองนี้ใหม่ด้วยกัน แต่ทางด้านไลลี่เขาก็ตอบปฏิเสธพร้อมกับพูดบอกทุกคนกลับไปว่าเขาก็จะทำตามเป้าหมายเดิมนั่นก็คือการขับรถมุ่งหน้าไปที่แคนาดา แต่ก่อนที่เขาจะออกเดินทางเขาก็สังเกตเห็นพวกฝูงซอมบี้ที่ฉลาดและก็มีความคิด ซึ่งตอนนี้มันก็ดูเหมือนกับว่าพวกมันก็กำลังจะออกเดินทางเพื่อมุ่งหน้าย้ายไปอยู่ในพื้นที่ที่พวกมันนั้นต้องการ จึงทำให้ด้านไลลี่นั้นก็เลยตัดสินใจที่จะปล่อยพวกมันไปและทำการยุติการต่อสู้ระหว่างคนกับซอมบี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้และเรื่องราวของ Land of the Dead ดินแดนแห่งความตายก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ